สวัสดีทุกคนนะครับ และตอนนี้นะครับเราอยู่ในทริปแห่งความไว้วางใจของ FORTUNER นะครับ เราอยู่กันที่เชียงรายนะครับ และเราอยากจะพาทุกคนไปม่วนกับประสบการณ์ใหม่ๆ ให้เปิ้งใจขนาดนี่สวยงามมากๆเลยนะครับ อืมล้ำขนาด เราไม่ได้มาแค่เพื่อมาถึงนะ แต่เราจะพาไปสัมผัสความพิเศษที่มากกว่าตาเห็นครับ
ชันมากโหดมากเลยครับ
สนุกมันฮา
ที่นี่เชียงรายเย้ แล้วตอนนี้นะครับเรากำลังจะไปเจอกับพี่ๆร่วมทริปของเรานะครับ ทุกคนมารวมตัวกันเพื่อมาทำกิจกรรมครั้งนี้ด้วยกันนะครับ สุดยอดสุดยอด แล้วก็ถึงเวลาที่เราจะเดินทางกันแล้วนะครับป่ะเราไปดูกันว่ามีความพิเศษอะไรรอเราอยู่นะครับ กับทริปแห่งความเหนือระดับสำหรับผู้นำนะครับ กับจังหวัดที่อยู่เหนือที่สุดในประเทศไทย พร้อมไหม ที่แรกที่เราจะไปกันนะครับ ก็คือสวนรุกขชาติแม่ฟ้าหลวงนะครับ ซึ่งเป็นที่ที่สูงที่สุดของดอยนางนอนเลยสูงถึง หนึ่งพันห้าร้อย เมตร เหนือระดับน้ำทะเลนะครับ เราไปดูความสวยงามของที่นี่ด้วยกันกันครับ ตอนนี้เราก็ขับรถอยู่ในเมืองนะครับ ซึ่งบอกเลยว่ามีระบบ บี เอส เอ็ม ที่คอยช่วยเหลือเราอยู่ ถ้าเกิดว่ามีรถมาจากจุดที่เรามองไม่เห็นเนี่ยก็จะมีระบบการเตือนจากกระจกข้างของเรา ฉะนั้นขับรถในเมืองไม่ต้องห่วงเลย บอกเลยนะครับว่าเครื่องแรงมาก แล้วก็ขับสบายมากด้วยครับ แล้วตอนนี้นะครับเรากำลังขับรถขึ้นเขานะครับ เส้นทางนี้ร้อยกว่าโค้งเลยมั้งเนี่ย แต่ว่ารถของเราก็เอาอยู่แน่นอนเลยนะครับ ช่วงล่างก็คือหนึบมากดีมาก
เรามั่นใจมากเลยว่าเราขับเร็วๆแล้วเราเข้าโค้งเนี่ยไม่ต้องกลัวหลุดเลยครับ
ช่วงล่างตัวนี้ firm ที่สุดแล้วครับเกาะถนนดีครับ อุ่นใจครับผม
ที่นี่ขึ้นชื่อเลยนะครับว่าเป็นสวนป่าที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศเลย ก็ดูสิครับมันสวยงามมากจริงๆ แล้วก็ยังมีพืชพันธุ์ต่างๆ ที่เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ อย่างเช่นกุหลาบพันปีที่จะบานแค่ปีละครั้งนะครับซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาบานพอดี นั่นเป็นแหล่งของพืชพันธุ์ที่หายากในประเทศ แล้วที่นี่ก็ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์มากนะครับ จึงเหมาะมากที่เราจะมาเรียนรู้การลดมลพิษทางอากาศกับ อี อี ซี เรามาทำความรู้จักกับไลเคนเป็นพืชต้นเล็กๆที่มีความไวต่อมลพิษทางอากาศมาก
กำลังตามหาไลเคนค่ะ จะมีบางชนิดที่หายากบางตัวยังไม่เจอเลย
และที่ไหนมีเยอะบอกได้เลยว่าตรงนั้นเนี่ยคุณภาพอากาศก็จะดี เหมือนกับ FORTUNER ของเราเลยที่เราได้รับมาตรฐาน Euro ไฟว์ ฉันมั่นใจได้เลย เรื่องของการปล่อยเขม่าการปล่อยมลพิษเนี่ยมันน้อยลงครับ หลังจากที่เราเหน็ดเหนื่อยกันมาทั้งวันนะครับ เราก็มาผ่อนคลายกับ private party ที่จะได้ทานอาหารร่วมกันในบรรยากาศสุดพิเศษเลยครับ นอกจากจะได้ความสนุกสนานและเรายังได้รู้จักกับทุกคนมากขึ้นด้วยครับ มันเหมือนเราได้เติมพลังและก็เตรียมพร้อมสู่บททดสอบในวันพรุ่งนี้ เช้านี้นะครับเราอยู่กันที่โครงการศึกษาและพัฒนาปลูกต้นชาน้ำมันนะครับ อีกหนึ่งที่เที่ยวที่เป็นความ Exclusive ของทริปนี้ ซึ่งนอกจากจะช่วยพัฒนาอาชีพและสร้างรายได้ให้กับชุมชนแล้ว ยังถือว่าเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจให้กับคนพื้นที่ด้วยครับ เรากำลังเวิร์กช็อปทำชาของเรากันอยู่นะครับ เราสามารถจะนำชาแบบต่างๆ มาผสมกับดอกไม้ เพื่อให้ได้กลิ่นและก็ได้รสชาติในแบบของแต่ละคน อันนี้คือชาที่ถูกปลูกจากสถานที่แห่งนี้จริง ๆ เลย มีชาหลายแบบให้เราเลือกเลย เราก็ทำเป็นถุงแบบนี้ แล้วก็ค่อยกลับไปทานที่บ้าน
ได้ความรู้ในเรื่องของชา
แล้วก็ภูมิใจที่ได้ทำชาของตัวเอง มีหนึ่งเดียวในโลก
เรามาภาคเหนือนะครับ เราก็ต้องทานอาหารเหนือเหนือเลยนะครับ ซึ่งเมนูของเราในวันนี้นะ เป็นอาหารพื้นที่เลยนะครับทำมาจากคนท้องถิ่นเลย อย่างเช่นนี่น้ำพริกนี่ก็คือน้ำพริกในสไตล์ของชาวลาหูอ่าเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะครับ อืม ลำขนาด อ่าแล้วนี่เลยนะครับ กิจกรรมที่ทุกคนรอคอยก็คือกิจกรรม โฟร์ บาย โฟร์ Skill Driving นะครับ รถของเราก็พร้อมที่จะเดินทางแล้วนะครับ แล้วเส้นทางที่เราไปเนี่ยได้ข่าวว่ายากแล้วก็ทรหดมาก แล้วจะบอกว่าถนนเนี่ยก็เป็นถนนที่เมื่อก่อนไม่ได้เป็นถนนแบบนี้ แต่ว่าชาวบ้านเขาก็จะต้องใช้เท้าเดิน แต่ก็ยังต้องลุยอยู่ดี เพราะฉะนั้นเราจะไปดูว่า FORTUNER ของเราเนี่ยจะไปได้มากน้อยแค่ไหนครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันเลยครับไป เรากำลังจะเข้าสู่การขับ โฟร์ บาย โฟร์ ของจริงแล้วนะครับ เราก็ปรับเข้าสู่โหมด โฟร์ wheel เป็นที่เรียบร้อยครับ แค่เริ่มก็โหดแล้วนะ
โอ้โหมันเป็นแบบทางที่แบบคือขรุขระเนาะแล้วเป็นหิน ตามข้างทางก็จะเป็นเหว แต่รถก็ผ่านไปได้แบบสบายๆเลย
ออฟโรดคันเนี้ยผมว่าเครื่องอ่อนแรงนะ ไม่มีการเฉื่อยนะ ขึ้นก็ขึ้นแบบไม่มีตก
โอ้โห เรามองไม่เห็นต้องกดเปิดระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ ดูรอบๆ
ทางแคบทางชันนี่ลำบากครับ พอมีอันนี้มาเราสามารถมองเห็นรอบคันได้เลย
ดี เอ ซี นี่ช่วย support ในเรื่องของกำลังรถในช่วงระหว่างลงทำให้ระบบการลงนี่นิ่มนวลดีมาก รู้สึกปลอดภัยครับผม
โหมันมาก มันมากๆจริง เชื่อว่าทุกคนที่อยู่ในขบวนเราทั้งหมดอะสนุกเหมือนผมแน่นอน
ตื่นเต้นดีตื่นเต้นดี
ชันมากโหดมากเลยครับ
มันมากๆครับ สนุกสนุกอยากไปอีกเลย และทริปนี้นะครับก็เป็นอีกครั้งที่เราได้ค้นพบประสบการณ์ใหม่ๆ เยอะมากเลยนะครับ และตอกย้ำความไว้วางใจกับ FORTUNER นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพละกำลังของเครื่องยนต์ ความปลอดภัยและก็ความสะดวกสบายด้วยนะครับ รวมถึงการที่ Toyota ได้ให้ความใส่ใจกับผู้ใช้งานมาโดยตลอดเลยนะครับ
ไม่เคยสัมผัสประสบการณ์ที่ใช้ในพื้นที่จริงมาก่อน และเป็นประสบการณ์ที่ดีมากสนุกมากครับผม
ประทับใจตั้งแต่เริ่มเลยค่ะ ดูแลดีมาก อิ่มมาก คือไม่ปล่อยโอกาสให้หิวเลยค่ะ
แม่ชอบมาก ดูแลทุกย่างก้าวแล้วก็รู้สึกเป็น วี ไอ พี แบบสุดๆ
เวลาเราเข้าใช้ศูนย์บริการเนี่ยเขาดูแลดีนะครับ สามารถเข้าไปก็ service ได้ตลอด
ได้เพื่อนใหม่เยอะครับ
ที่เราได้ซื้อ FORTUNER มาเพื่อว่ามา support เรื่องความปลอดภัยในการดูแลครอบครัวแล้ว
ก็คือดีดีจริงๆ เราได้เปิดประสบการณ์นะคะ ทั้งเส้นทางที่เราไม่เคยมาก็รู้สึกประทับใจ ขอบคุณที่ให้มีส่วนร่วมในกิจกรรมดีๆเหล่านี้ค่ะ
แล้วติดตามกิจกรรมดีๆแบบนี้กับ FORTUNER อีกนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีเจ้า